ซ้ายมือครับ ซ้ายมือครับซ้ายมือ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว บันไดเลื่อนแล้วบันไดเลื่อน
ฮัลโหล มาแล้วค่ะค่ะค่ะเชิญจีเชิญจีค่ะ
ที่มีสาขาข้างกายหลังการขายแสนสบายรับประกันแน่นอน บานาน่าไอทีสินค้าดีมากมาย ซื้อคอมสะดวกสบายต้องบานาน่าไอที บานาน่าไอทีมี service
ไว้ที่ตรงสายห้อยโทรศัพท์เลยอ่ะมีอีกมีไหมคะด้านนี้อ่ะด้านนี้แจกค่ะแจกค่ะ แจกค่ะมีอีกไหมจ๊ะมีเริ่มอีกแล้วโอ้โห แจกค่ะแจกค่ะรบกวนส่งด้วยถ้าด้านหลังจะใหญ่และไกลขนาดนั้นรบกวนค่ะตั้งใจฟังมากเลยมีอีกไหมจ๊ะนอกจากคุณพี่แบงค์มีเยอะเลยทีเดียว ยู โอ บี ถูกต้องค่ะ ยู โอ บี รบกวนนิดนึงค่ะ มีอีกไหมจ๊ะ อะไรนะคะ ฮะ เค ที ซี มีไหมจ๊ะ เค ที ซี มีไหมจ๊ะ มี รับค่ะ มีอีกไหมอะไรลูก กรุงศรี กรุงศรีมีอีกอันหนึ่งก็ได้จากกรุงศรีอะไรนะ เป็นกรุงศรีอะไรนะคะไทยพาณิชย์อ่า รับค่ะมาเร็วเร็วเร็วคุณพี่ออยน้องนี่ช้าจริงเลยอะไรนะจ๊ะด้านนี้เมื่อสักครู่นี้ กสิกรหรือว่า เค-แบงค์ ถูกต้องอ่ะได้กล้วยกันไปกินนะจ๊ะ มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ อะไรนะคะ Standard Charter มีไหมจ๊ะ Standard Charter มีไหมคะ Standard Charter กับบัตรเครดิต ไม่มีจ้ะอะอะไรคะ First Choice กรุงศรี First Choice ถูกต้องด้านหลังคุณแม่เสื้อสีส้มค่ะเอาล่ะสี่อันสุดท้ายสี่อันสุดท้ายค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรดีอ่ะเจอแล้ว อยากทราบว่า ในช่วงตอนเย็นตอนห้าโมงครึ่งหรือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่เราบอกว่า เรามีสินค้าพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรา ใครทราบไหมคะว่าวันนี้เป็นสินค้าอะไร อะไรนะคะ กล้องถูกแต่แคนนอนผิดจ้ะเออ อะไรนะคะ คะ ผิดค่ะ iPad mini ไปวันแรกแล้วจ้ะ กล้อง Panasonic Lumix จี เอ็กซ์ วัน ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่า
โอเค โอเค โอเค
รับเลยค่ะ
นะฮะ
ด้านในนะคะมีถุงผ้าพร้อมลายเซ็นพี่ตุ้ยด้วย
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ผ่านไปสี่ท่านแล้วค่ะเหลืออีกหกเหลืออีกหกจ้ะ
ครับผม มีไหมฮะ
อยู่ไหนกันบ้างคะ มีไหมคะด้านหลัง
ชูไม้ชูมือมีไหมฮะ
คนที่กำลังซื้ออยู่เดินมาได้เลย
คุณละครับผมคุณละครับ
มีไหมจ๊ะ
มีไหมฮะ
มีไหมเอ่ยเหลืออีกหกท่านค่ะหกท่านสุดท้ายนะคะ ที่มีใบเสร็จสินค้าอะไรก็ได้จากทาง Banana ไอ
อ่า
ที ค่ะ ขึ้นมาถ่ายรูปคู่พร้อมรับของที่ระลึกเป็นถุงผ้าจาก Banana ไอ ที นะคะ พร้อมลายเซ็นพี่ตุ้ยอยู่ทางด้านในด้วย มีไหมคะ
อ่า มีไหมฮะ
มีไหมเอ่ย มีไหมคะ อ่ะในระหว่างรอพี่ตุ้ย
ครับ
อยากจะบอกว่านอกจากโน้ตบุ๊กที่มีหลากหลายแบรนด์ค่ะ Sony Toshiba Asus Acer Samsung Lenovo ค่ะ เรายังมีตรงนี้ที่เป็นกล้องนะคะ
อ่า
แบรนด์ต่างๆ กล้องดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น Olympus Fuji นะคะ Samsung แล้วก็มี Canon อื่นอีกมากมายเลยทีเดียว
นี่นี่คุณเปิดโรงงานผลิตของเองหรือเปล่าทำไมคุณจำได้หมดเลย
เปล่าต้องทำงานดๆ
อ๋อี
ทำงานมาสามวันแล้วพูดแบบนี้แหละทุกวันเราก็เลยจำได้แล้ว
อ๋อ อ๋อนึกว่าเปิดโรงงานผลิตเอง
<laughs> จำได้แล้วเออ <laughs> จำได้แล้ว
โอเคเก่งมากเลย นะฮะ
อ่ะ มีอีกไหมจ๊ะ อีกหกท่านค่ะ มีไหมคะ มาแล้วค่ะ เชิญค่ะ
มาครับ มาครับ ซื้ออะไรฮะ อันนี้บินค่าน้ำครับเมื่อกี้นี่ค่าไฟฮะนี่แฟนคลับผมทั้งนั้นเลยนะเนี่ยที่ขึ้นขึ้นมาเนี่ย
อ่า <laughs> คุณหน้าคุณตาทั้งนั้นเลย
นะฮะ คุณหน้าครับ
อ่า ยินดีด้วยค่ะ ขยับมาทางด้านนี้นิดนึงค่ะ มีอีกไหมคะ เอาละให้โอกาสอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายจ้ะหนึ่งนาทีสุดท้าย
ตัวเอง ตัวเอง
มาแล้ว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 
มาแววนะฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ถึงกับทิ้งทรัพย์สมบัติเพื่อตุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงกับทิ้งทรัพย์สมบัติเพื่อตุ้ย
ต้องครับถูกต้อง ต้องนะฮะถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องค่ะอาคืนค่ะ มีอีกไหมคะตรงนี้มีอีกไหมคะ ด้านนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้นี่แปลว่าคนแถวนี้ที่ช็อปกันมาเยอะเหมือนกันนะ
ด้านนี้ด้วย ชอบกันเยอะ
นะฮะ
ของมันถูกจริงๆ
มาครับผม นะอนาคตของชาติครับผมอ่ามาครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้โหอันนี้อันนี้เอาคุ้มเลยนะมาทั้งครอบครัวอ่ะลูกอ่ะให้พี่ตุ้ยให้ให้พี่ตุ้ยมอบให้พี่ตุ้ยมอบอ่ะหันหน้าออกไปทางด้านโน้นลูก
อ่าตรงกลางเลยครับยืนตรงกลางเลยครับอ่ามามา ครับผมอ่าเนี่ยถือให้เลยครับ หน้าทางนู้นลูกอ่ามาทางไหนนะลูก
อ่ะยังมึนๆอยู่ไม่ใช่
ทางไหนดิลูก
อีตัวคุณอ่ะยืนเฉยๆคุณอ่ะยืนเฉยๆ
ทางนี้ครับผมทางนี้ครับผมโอเคครับ
หน้าเหมือนกันเปี้ยเลยมองกล้องด้านโน้นลูก ด้านในนะคะมีกระเป๋าผ้ารวมถึงลายเซ็นของพี่ตุ้ยด้วยและกี่ท่านคะสามท่านสุดท้ายสามท่านสุดท้ายค่ะตอนนี้มีใครกำลังจ่ายตังค์อยู่มีไหมคะ มีไหมคะ สามท่านสุดท้ายเอาบ้านนี้เอาคุ้มจริงๆเออ
บ้านนี้เอาคุ้มครับ
ขึ้นมาทีเอาคุ้ม
อายอะไรคนเยอะแยะไม่เป็นไรฮะ
เอาคุ้มจริงๆเลยมีอีกไหมคะระหว่างรอสามท่านสุดท้ายค่ะมีไหมคะและอย่างที่บอกนะคะใครที่บอกว่าซื้อในส่วนของกล้องดิจิตอลจาก Canon PowerShot เอส หนึ่งร้อย ค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวให้ดีนะคะนำใบเสร็จของคุณค่ะขึ้นมาถ่ายรูปกับพี่ตุ้ยได้เช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนี้สินค้าจากทางบาน่าไอทีตรงนี้ค่ะใบเสร็จเหลืออีกสามท่านสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่า
สามท่านสุดท้ายมีไหมคะ
เขาอาจจะซื้อแล้วเขาเดินไปแล้วเขาไม่รู้ไงหรือเปล่า
ถูกต้อง
นะฮะ
มีไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมีไหมจ๊ะ
มามาฮะกวักกวักกวักมือฮะกวักนะฮะกวักกวักมือมาแล้วนะฮะ
มีไหมเอ่ยทีมงานว่าไงคะมีไหมคะด้านหลัง ยังมีอยู่ไหมคะ อาจจะกำลังออกบินกันอยู่ รอประเดี๋ยว
อ๋อ คือเพิ่งซื้อสดๆร้อนๆมางั้นเถอะ
ถูกต้องอยากอยากถ่ายมากไง
ใช่ผมอยากถ่ายมาก
เอออาจจะซื้อเป็น เอส ดี card เออราคาเบาๆตรงนี้
เออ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 
เออ บางคนบอกว่าอุ๊ยซื้อซื้อเป็นเป็นแฟลชไดรฟ์ก็ได้ราคาเบาๆแค่นี้ก็ได้ขึ้นมาถ่ายรูปละ
อ่า เบาๆอันนี้นะแฟลชไดรฟ์เนี่ยนะ
อ่าถูกไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อ่า
<laughs> มาครับผม ได้ครับผม
เชิญค่ะ นี่ค่ะ มีอีกไหมคะอีกสองท่านสุดท้ายเท่านั้นค่ะ มาแล้ว โอ้โห เครื่องออกใบเสร็จของเรานี่ปริ้นกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว มีอีกใช่ไหมคะทางด้านหลังยังมีอยู่ใช่ไหมคะไหนคะ มีไหมคะโอ้โห
มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
สู้เขาได้ไหมน่ะ
ยอมครับผมยอมครับนะฮะ
<laughs> เชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้ยอ่ะเตรียมกล้องเตรียมกล้องเตรียมกล้องอ่ะถ่าย
โอ้โห ครับผม
แม้ที่อย่างนี้แหละข้างล่างหยิบกล้องกันขึ้นมาพรับๆเลยทีเดียว
นะครับ ผมนึกว่าอนันดามา
ไอ้ยา
แม่ตกใจหมดเลย
เอาล่ะ the last ค่ะสุดท้ายสุดท้ายมีหรือยังมาแล้วด้านนี้จ้า
มาแล้วมาแล้วครับ
โอ้โหยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เอาล่ะและสำหรับต่อไปนะคะจะเป็นผู้โชคดีค่ะที่ซื้อกล้องดิจิตอลจาก Canon PowerShot เอส หนึ่งร้อย ค่ะ
อ่า
ใครเอ่ยไหนใครมีใบเสร็จมีไหมจ๊ะ
กล้อง กล้องกันเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่
คนละอันกันเหรอ
คนละอันก็หมายถึงอันไหนอันนี้เหรอ
คนละอันเหรอ อ่า
อันที่อยู่ในนี้ฮะ
อ่าใช่ไหม
อันเดียวกันอันเดียวกันขอโทษขอโทษ
อ๋อเดียวกันแล้วนะโอเค
ไปแล้วรีบกลับบ้าน
ไปแล้วกลับไปแล้วเหรอ
โอ้กลับไปแล้ว
ฮะ
เออโหเสียดายจังเลยอ่ะอดขึ้นมาถ่ายรูปด้วยเลยอ่ะโอ้โหสนุกมากๆอ่ะพี่ตุ้ยแฟนคลับน่ารักกันทุกคนเลยเป็นอย่างนี้ไปทุกที่ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ ฮะ ครับผม
โอ้โหน่ารักมากๆเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณธัญลักษณ์ค่ะธิระ เอาล่ะสำหรับแฟนคลับของพี่ตุ้ยนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนค่ะอย่างที่บอกกันนะคะว่าหลังจากจบมินิคอนเสิร์ตและ meet and greet แล้วนะคะเราจะเข้าสู่ช่วงนาทีทองค่ะประชาสัมพันธ์กันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับสินค้านาทีทองของเราทางด้านนี้ใครยังไม่ได้เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ค่ะรีบกันนิดนึงเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงนาทีทองแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะให้พี่ตุ้ยลงไปพักผ่อนก่อนละกันค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่ตุ้ยเกียรติกมลอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
หมายเลขยี่สิบคุณบอยสองท่านในชนะไทยค่ะหมายเลขยี่สิบคุณบอยสองท่านชนะไทยค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดคุณเฮงสองท่านในชนะไทยค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดคุณเฮงสองท่านในชนะไทยค่ะ หมายเลขยี่สิบสองคุณตุ้ยสองท่านในชนะไทยค่ะ
เหลือเพียงแค่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะและอีกหนึ่งทีนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมใช้นะครับ
ถ่ายคืออะไร